สวัสดีค่ะ สวัสดี FC รถครอบครัวมือสองมีนบุรีนะคะ กับน้องจ๊ะจ๋าที่เพชรยนต์ วันนี้นะคะ ใครอยากได้รถ7ที่นั่งนะคะ สภาพสวยนะคะ ราคาถูกมากนะคะ คันนี้ขอนำเสนอเป็นเจ้านะคะ Frod Everest 2.5 LTD Limited นะคะ ขับเคลื่อน 2 ล้อ เป็นเกียร์ Auto ราคาถูกมากนะคะ ราคาเพียง 310,000 บาทเท่านั้นนะคะ สภาพภายนอกภายในรถนะคะ คันนี้เดิมมากนะคะ ดูความสวยนะคะ ความเดิมนะคะ รถคันนี้นะคะ วารันตีเลยนะคะ รถไม่เคยชนหนัก ไม่เคยพลิกคว่ำไม่เคยจมน้ำแล้วเป็นรถคัดเกรดอย่างดีนะคะ ทะเบียนนี้นะคะ สวยๆเลยนะคะ ได้เป็นตัวรถสีน้ำตาลนะคะ ในเล่มระบุเป็นสีน้ำตาลนะคะ คุณลูกค้าคนไหนตามหานะคะ อยากได้รถ7ที่นั่งใครจะซื้อสดนะคะ ชั่วโมงนี้ราคานี้จบสดขับกลับบ้านได้เลยนะคะ รถของเรามีวารันตีให้ทุกคัน ไม่ว่าจะเป็นโคมไฟด้านหน้านะคะ เดี๋ยวเราขัดให้นะคะ คุณลูกค้าไม่ต้องกังวล แล้วก็มีไฟตัดหมอกให้ด้วยนะคะ ไฟตัดหมอกใส่กรอบให้อย่างสวยๆเลยนะคะ รวมไปถึงตัวทะเบียนยอผู้หญิงงองู2204 ได้ไปพร้อมกับตัวรถนะคะ รับประกันโครงสร้างนะคะคันนี้นะคะ โครงสร้างทั้งภายนอกภายในนะคะ เดิมทั้งหมดนะคะ คุณลูกค้าคนไหนนะคะ อยากเห็นนะคะ มาดูรีวิวนะคะ วันนี้นะคะ น้องจ๋าให้เห็นชัดๆเลยนะคะ นี่คือสภาพนะคะของคิ้วซุ้มล้อนะคะ ไม่มีรอยแกะไม่มีรอยถอดเลย สภาพสวยมากนะคะ รวมไปถึงใต้ซุ้มล้อนะคะ เดี๋ยวน้องจ๊ะจ๋านะคะ จะแพลนให้ดูนะคะ ใต้ท้องรถกันไปเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวล้อแม็กนะคะ ตัวนี้เป็นแม็ก standard นะคะ เป็นแม็ก standard ของรุ่นนี้เลยนะคะ ได้ R18 นะคะ ได้ R18 มาพร้อมยางนะคะ ปี 2020 นะคะ ได้ยางปี 2020 เลยทีเดียวนะคะ เอาไปใช้ต่อยาวๆได้เลย ขนาดหน้ายาง 265/65 นั่นเองนะคะ ในส่วนของช่วงล่างนะคะ น้องจ๋าจะแพนกล้องให้ดูนะคะ นี่ความเดิมนะคะ เครื่องยนต์ไม่เคยดัดแปลงไม่เคยตัดต่อเลยนะคะ จากเจ้าของเดิมมายังไงนะคะ ตั้งขายแบบนั้นเลยนะคะ คุณลูกค้าอยากมาชมรถตัวจริงนะคะ แนะนำมาได้ที่ถนนเสรีไทยซอย 68 นะคะ นี่โลโก้คำว่า Everest นะคะ ยังสวยๆเดิมๆ ยังคงสภาพเดิมมาพร้อมกระจกพับไฟฟ้านะคะ เป็นโครเมียมสวยๆนะคะ ไฟเลี้ยว LED นะคะ ในส่วนตัวของด้านข้างของรถนะคะ ตัวนี้มีฟิล์มให้แล้วเรียบร้อยนะคะ คุณลูกค้า มีฟิล์มให้แล้วเรียบร้อยนะคะ เป็นสีน้ำตาลนะคะ ดูจากนะคะ น้องก็จ๋าแผ่นกล้องให้ดูเลยนะคะ รถค่อนข้างจะ เดิมนะคะ และใหม่ถือว่าสมราคานะคะ กับราคา 310,000 นะคะ ซื้อสดรับรถขับเลยนะคะ ดูสภาพนะคะ บันไดทางขึ้นนะคะ คุณลูกค้านะคะ สภาพสวยนะคะ ยังสมบูรณ์แบบนะคะ ไม่ผุไม่หักไม่แตกไม่ร้าวนะคะ ท่านผู้ชมหรือ FC คนไหนเข้าผ่านมาเห็นคลิปนี้นะคะ ได้รถสภาพดีสภาพเดิมแน่นอน น้องจะจ๋าการันตีเลย นี่คือคิ้วซุ้มล้อฝั่งซ้ายด้านหลังนะคะ คุณลูกค้าไม่มีรอยแกะไม่มีรอยถอดไม่มีรอยทำสีนะคะ เดิมมากนะคะ รวมไปถึงตัวใต้คัสซีนะคะแคสซีนี่เดิมๆเลยนะคะ ไม่มีรอยพ่นสี ไม่มีรอยโป๊สี ไม่มีรอยตัดต่อ ไม่มีรอยดัดแปลงเลยนะคะ เน้นเดิมเท่านั้นนะคะ เน้นสภาพเดิม ราคา 310,000 บาท ถือว่าคุ้มนะคะ ถึงจะเป็นปีต่ำนะคะ ก็สมค่าตัวนะคะ สังเกตจากแม็กนะคะ เป็นสกรู6รูนะคะ โลโก้ตรงกลางเป็นฟอร์ดยังอยู่นะคะ ตรงนี้ คนลูกค้าคนไหนนะคะ นัดดูรถได้เลยนะคะ อยู่ใกล้มีนบุรีนะคะถนนเสรีไทยซอย 68 นะคะ น้องจ๊ะจ๋าจะพาชมอีกรอบหนึ่งนะคะ ในส่วนของไฟท้ายนะคะ คุณลูกค้าได้เห็นเลยนะคะ ไฟท้ายยังสวยใสกริบใหม่อยู่เลยนะคะ คือรถเนี่ยสภาพพร้อมใช้งานทั้งหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเซ็นเซอร์ถอยนะคะ โลโก้คำว่า Everest นะคะ Limited นะคะ ชื่อรุ่นของเขายังอยู่คงสภาพเดิมทั้งหมด และด้านหลังนะคะ ก็สภาพเดิมๆนะคะ แล้วก็มีที่ใส่ล้ออะไหล่ให้นะคะ เป็นรุ่นที่น่าอนุรักษ์ไว้นะคะ ไมล์แค่ 210,000 แล้วก็หลังคาก็มีที่เก็บสัมภาระให้ด้วยนะคะ เขาเรียกว่า rack หลังคานะคะ เวลาใช้สไตล์ออฟโรดหรือว่าเที่ยวเนี่ยออกต่างจังหวัดนะคะคันนี้ขับดีมากนะคะท่านผู้ชมนะคะ ขับดีมากเลยคันนี้นะคะ จากช่วงล่างแล้วแล้วก็เครื่องยนต์นะคะ เรามาดูในส่วนของใต้แคสซีฝั่งขวานะคะใต้แคสซีฝั่งขวาคุณลูกค้าดูชัดๆเลย ไม่มีรอยทำสีเลยนะคะ คุณลูกค้าไม่ต้องกลัวเลยนะคะรถที่เพชรยนต์ของเรานะคะ คัดเกรดแน่นอนนะคะ รวมไปถึงตัวดอกยางนะคะ วัสดุอุปกรณ์ต่างๆนะคะล้อแม็กทั้ง4ล้อก็อยู่ในสภาพสมบูรณ์แบบนะคะ ใช้งานได้ปกติทั้งหมดเลยนะคะ ภายในสะอาดสะอ้านแล้วก็แอร์ก็เย็นฉ่ำทั้งหมดทั้งคัน เดี๋ยวน้องจ๊ะจ๋าจะพาไปชมภายในกันนะคะ เดี๋ยวเราไปชมจากด้านหลังกันก่อนเลยนะคะ นี่ Ford นะคะ เท่นะคะ ถือว่ารุ่นนี้นะคะ ถือว่าเท่แล้วก็สวยนะใช้งานมากๆเลย เราดูจากด้านหลังก่อนเลยนะคะ ของเรานะคะ ด้านหลังจะเป็นเปิดจากทางข้างด้านข้างนะคะ แล้วแผงนะคะ ประตูหรือตัวน็อตต่างๆนะคะ อันนี้คือให้เห็นเลยนะคะ เดี๋ยวน้องจ๋าจะสปาให้อีกหนึ่งรอบนะคะ คุณลูกค้าไม่ต้องกังวลไม่ต้องตกใจนะคะ เดี๋ยวน้องจ๋าจะมีการสปาทำความสะอาดรถนะคะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะคะ checklist นะคะ เตรียมความพร้อมก่อนส่งมอบกับลูกค้าอีกหนึ่งรอบนะคะ คุณลูกค้าจะได้เห็นรถสภาพเดิมๆนะคะ ที่น้องจ๋ารีวิวนะคะ แผงประตูก็สะอาดสะอ้านนะคะ รวมไปถึงกระจกเป็นแบบไร้ฝ้านะคะนี่แผงประตูนะคะ ด้านหลังนะคะ ยังอยู่สภาพเดิมนะคะ แล้วก็มีตาข่ายนี่นะคะ เท่ๆเลยนะคะ ใส่ ขยะใส่สัมภาระใส่อะไรได้หมดเลยนะคะ ขึ้นอยู่กับความต้องการของคุณลูกค้าเลย เป็นรถอเนกประสงค์จริงๆนะคะ เป็นรถอเนกประสงค์จริงๆนะคะ รุ่นนี้นะคะ ดูจากตัวน็อตเลยนะคะ คานประตูหลังน็อตไม่มีรอยถอดเลยนะคะ น็อตไม่มีรอยถอด โอ้โห เดิมมากนะคะ ดูทุกตัวทุกจุดนะคะ ทุกซอกทุกมุมนะคะ รอยเม็ดอาร์คยังอยู่คมชัดนะคะ เป็นรถปี 2011 ราคาถูกมากนะคะ ราคาถูกมากนะคะ ใช้ไปอีกนะคะ10 ปีนะคะ คุ้มมากเฉลี่ยปีละ 30,000 เท่านั้นนะคะ นี่นะคะ คุ้มๆเลย จุกๆเลยนะคะ ใช้อีก 10 ปีถือว่าคุ้มนะคะ เฉลี่ยใช้ปีละ 30,000 เท่านั้นนะคะ เฉลี่ยเดือนออกมานะคะ ตกเดือนละ 3,000 เท่านั้นนะคะ ค่าตัวน้องนะคะ ไม่ได้แพงเลยนะคะ ตัวน็อตต่างๆยังอยู่เดิมนะคะ โครงสร้างอุปกรณ์ตัวเดิมๆนะคะ เป็นรถปีเก่านะคะ รุ่นนี้ แต่ก็น่าอนุรักษ์นะคะสำหรับใครเน้นนิยมนะคะ รถตัวนี้อยู่นะคะ เป็นตัว limited ด้วยนะคะ ตัวน็อตต่างๆนะคะ ก็ถือว่าคุ้มค่าอยู่ทุกจุดนะคะ คุณลูกค้าได้ไปไม่มีผิดหวังแน่นอนนะคะ นี่เลย เซ็นเซอร์นะคะของเราก็น่าจะมีอยู่ 3 จุดเนาะ1จุด 2 จุดนะคะ แล้วตรงกลางก็จะเป็นกล้องถอยนะคะ แล้วก็จุดที่3นะคะของเซ็นเซอร์ ด้านข้างก็จะเป็นไฟทับทิมให้นะคะ ตรงนี้ เดี๋ยวก็ดูจากด้านหลังกันเลยนะคะ เดี๋ยวน้องจะเอาเบาะลงให้ดู กดลงมา มันจะมีล็อกให้ลงปุ๊บนะคะ แล้วใช้มือนะคะ ดึงขึ้นแค่นี้เองง่ายๆเลยนะคะ การเอาเบาะที่3ลง ถ้าพับขึ้นก็เก็บสัมภาระได้ค่อนข้างเยอะนะคะ เป็นรถอเนกประสงค์ของจริงนะคะ เฮดรูมสะอาดสะอ้านนะคะ แล้วก็ค่อนข้างกว้างนะคะ ใครที่คิดว่าคุ้มค่านะคะ คันนี้ถ้าฟรีดาวน์ถ้าจัดไฟแนนซ์ก็ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 6,000 นะคะ ผ่อน 6,000 เท่านั้นเองนะคะ ได้รถสภาพสวยได้รถสภาพดีนะคะ ไว้ใช้งานนะคะ และที่สำคัญเป็นรถเดิมนะคะ รถไม่เคยชนหนักไม่เคยพลิกคว่ำด้วยนะคะ นี่ใช้งานได้ปกติเหมือนเดิมไม่พังนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าเปิดประตูมาแล้วประตูจะหลุดนะคะ ไม่ต้องกลัว นอกจากให้เห็นความสวยความเดิมแน่นอน เราไปชมในส่วนของตัวภายในนะคะ ภายในนะคะคันนี้นะคะ ก็ให้ดูจากตัวน็อตก่อนแล้วกันเนาะ นี่จะได้เชื่อว่า สภาพรถของเราเดิมแท้แน่นอนนะคะ ตรงนี้นะคะน็อตไม่มีรอยแกะไม่มีรอยถอดเลยนะคะ สภาพเดิมค่อนข้างมากเลยนะคะ ภายในสะอาดสะอ้านนะคะ แผงประตูก็ดูใหม่ด้วยนะคะดูจากที่ น้องจากแผนกล้องนะคะ ตามเลยนะคะ สติกเกอร์มอก.หรือสติกเกอร์คำเตือนนะคะ ที่จากโรงงานยังอยู่นะคะ อันนี้คือเน้นเดิมจริงๆนะ รถใช้งานได้ปกติเลยนะคะ คุณลูกค้า แผงประตูอาจจะมีรอยเปิดนิดนึงตามอายุการใช้งาน เพราะว่ารถ 12 ปีแล้ว 13 ปีแล้วเนาะ ก็นี่ ปุ่มนะคะ ต่างๆ ใช้งานได้ปกติเลยแผงประตูนะคะ สวยนะคะ เดิม แล้วก็ที่เปิดประตูนะคะต่างๆนะคะ ปุ่มใช้งานนะคะ รวมไปถึงตัวพวงมาลัยนะคะ ก็อยู่ค่อนข้างสภาพเดิมและค่อนข้างใหม่นะคะ เอาเป็นว่าใครที่ได้เป็นคนเจ้าของคนดูแลคนต่อไปนะคะ น้องจ๋าบอกว่าคุ้มนะคะ ดูจากเฮดรูมนะ น้องจ๋าแพนกล้องให้ดูชัดๆนะคะ ตัวเบาะนี้ก็เป็นเบาะหนังนะคะ ดูความสวยความเดิมนะคะ กับราคา 310,000 บาท ได้รถ7ที่นั่ง คุณลูกค้าถือว่าคุ้มหรือไม่นะคะ แต่น้องจ๋าบอกว่าคุ้มเลยนะคะ แล้วหายากด้วยนะคะ รุ่นนี้ ดูจากคอนโซลเกียร์ยังไม่ใหม่อยู่เลยนะคะ แอร์อนาล็อก แอร์ยังเย็นฉ่ำสบายนะคะ ได้ หน้าจอ Android ด้วยนะคะ ตรงนี้เจ้าของเดิมติดตั้งมานะคะ ห้องผู้โดยสารใหม่ใส สดใสสะอาดมากๆนะคะ ตรงนี้ เดี๋ยวเราไปชมในส่วนของประตูด้านหลังนะคะ ฟิล์มติดมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ คุณลูกค้าไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมเลยนะคะ ประตูด้านหลังนะคะ คุณลูกค้ามองตรงแผงประตูเลยนะคะ ใหม่มากนะคะ กระเป๋าหน้ามีกระเป๋าจิงโจ้ให้2ใบเลยนะคะ สภาพเบาะด้านหลังก็อยู่ในสภาพสมบูรณ์แบบไม่ช้ำไม่ชำรุด ไม่เสื่อมสภาพไม่โทรมนะคะ ก็คือถือว่าคุ้มนะคะ คุ้มจริงๆนะคะ เอาไปใช้งานต่อเลยเนาะ ใครที่มีรายได้อยู่ที่ 15,000 บาทเช่าซื้อคนเดียวได้โดยไม่ต้องค้ำนะคะ หรือใครจะซื้อสดนะคะ เอาเงินมาวางแล้วขับรถกลับบ้านได้เลย เดี๋ยวน้องจะจ่าสปาให้อีกรอบแล้วก็ถ่ายน้ำมันเครื่องภาษีพรบน้องจ๋าดูแลให้นะคะ ใครจะเอาไปใช้งานต่อหรือใครจะเอาไป ไว้ใช้นะคะในครอบครัวนะคะ เห็นไหมคะ ระบบแอร์ต่างๆนะคะ ใช้งานได้ปกติมีหน้าจอนะคะนี่ให้ด้วยนะคะ ตรงกลางนะคะ เป็นรถ7ที่นั่งราคาถูกมากเท่าที่เคยขายมา เป็นรถ7ที่นั่งที่ราคาถูกที่สุดที่น้องจ๋าเคยขายรถมาเลยเข้าปีที่4นะคะ เดี๋ยวน้องจ๋าจะพาไปชมห้องเครื่องยนต์นะคะ สภาพเครื่องยนต์จะเป็นยังไงนะคะ สวยสมค่าตัวหรือไม่นะคะ พร้อมเลขไมล์นะคะ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 210,000 กิโลเมตรนะคะ เป็นไมล์แท้ไมล์เดิมไม่เขี่ยไมล์ ไมล์มาเท่าไหร่ตั้งขายเท่านั้นนะคะ รถปี 2010 จดปี 2011 นะคะ เฉลี่ยวิ่งปีละ 20,000 โล ก็ถือว่าวิ่งปกตินะคะ เดี๋ยวน้องจ๋าจะพาไปชมความเดินของสภาพเครื่องยนต์คันนี้กันนะคะ ตามมาเลย ค่ะ เราก็มาชมเครื่องยนต์กันนะคะ เป็นเครื่องยนต์ขนาด 2.5 นะคะ ก็เป็นเครื่องยนต์เดิมๆเลยนะคะ ไม่เคยชนหนัก ไม่เคยพลิกคว่ำนะคะ เป็นเครื่องยนต์ของเดิมจากป้ายแดงมาเนาะ ก็ยังใช้งานได้ปกติเลยนะคะ เพราะว่าเราไม่มีการยกเครื่องใหม่นะคะ นี่คันหน้าดูจากรอยเม็ดอาร์คต่างๆนะคะ เดิมๆน็อตไม่มีขยับไม่มีรอยถอด นี่คือความเดิมนะคะ ค่อนข้างทนนะคะ ไม่ค่อยมีปัญหาจุกจิกนะคะ ก็ถือว่าคุ้มนะคะ ในราคาแค่ 310,000 บาทนะคะ ใครเห็นคลิปน้องจ๊ะจ๋านะคะ ดูคลิปน้องจ๊ะจ๋ามาโทรสอบถามก่อนได้เลยนะคะ ก็ยินดีนะคะ FC ท่านผู้ชมนะคะ หรือคุณผู้หญิงคุณผู้ชายนะคะ มองหารถสไตล์นี้นะคะ เก็บไว้อยู่รถเก่าเนาะ รุ่นรถเก่าก็ราคาดีนะคะ แล้วได้รถสภาพเดิม คานเดิมๆนะคะ รอยเม็ดอาร์คต่างๆ ยังอยู่ครบทั้งหมดเลย น้องจ๊ะจ๋าแนะนำเลยนะคะ ลูกค้าคนไหนสนใจคันนี้ ก็อยากให้มาชมรถที่เพชรยนต์นะคะ ตรงนี้นะคะ บริษัทเปิดทำการทุกวันนะคะ จะได้มาเทสขับนะคะ มาทดลองขับ หรือใครจะซื้อสดก็ขับรถกลับบ้านได้เลยนะคะ รับประกันวารันตีไม่มีผิดหวังนะคะ รถทุกคันเราเน้นสภาพเดิม ถ้าไม่เดิมเราไม่นับเข้านะคะ ใครที่ อยากรู้รายละเอียดต่างๆนะคะ ก็โทรสอบถามน้องจ๋าได้ แต่สิ่งที่น้องจ๋าพยายามสื่อสารให้ดูก็คือเห็นรถเดิมๆแน่นอนนะคะ นี่ตัวน็อตไม่ขยับไม่มีถอดไม่มีแกะเฮดรูมหรือว่ารวมไปถึงตัวฉนวนกันความร้อนนะคะ เดินทางมาถึงท้ายคลิปแล้วนะคะ คนที่อยู่ต่างจังหวัดก็สามารถเป็นเจ้าของรถคันนี้ได้นะคะ แล้วที่สำคัญเช่าซื้อได้ทุกอาชีพนะคะ ขอแค่อย่าติดแบล็คลิสต์หรือใครจะซื้อสดนะคะ คันนี้น้องกระจ๋าไม่เก็บแวตนะ ซื้อสดราคา 310,000 บาทนะคะ มีค่าโอน 5,000 บาท ขับรถกลับบ้านได้เลย